สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Songkran Channel นะครับ วันนี้จะมาแนะนำความรู้ แบ่งปันความรู้พื้นฐานง่ายๆนะครับ ท่านสามารถ นำกลับไปทำดูคลิปแล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาปรับ คอรถนะครับ คอรถมีอาการฝืดนะครับ คันนี้ก็ใช้มาปีกับอีก1 เดือนนะครับ ใช้วิ่งงานอยู่ เลขกิโลก็ขึ้น 44,000 โลแล้วครับ ก็มีอาการ ฝืดคอฝืดนะครับ เลี้ยวเวลาเลี้ยวแล้วมันจะฝืน การทรงตัวก็จะยากนะครับ วิธีเช็ค อย่างหนึ่งก็คือ ตั้งขาตั้งคู่นะครับ แล้วกดท้ายแล้วก็โยกดูครับ คอมันจะตกล่องนะครับ มันจะมีอาการฝืดครับ จะไม่ค่อยลื่นนะ มัน จะมีตกอยู่ กึกหนึ่งนะครับ ระหว่างตรงกลาง ถ้าคอที่ลื่นมันก็จะสามารถสวิงซ้ายขวาได้อิสระนะครับ จะไม่มีอาการแบบตกล่องกึกกึก เราใช้ปลายมือสัมผัสเนี่ยครับ เราก็จะรู้แล้วว่ามัน ตอนนี้มัน มาตกอยู่ที่ตรงกลางครับ พอตกตรงกลางก็จะกึก ก็จะล็อกนิดนึงนะครับ มันจะทำให้เวลาเราเลี้ยว รถมันจะ control ไม่ค่อยได้ครับ control ได้ครับ แต่มันจะ ส่ายๆครับ เวลาเลี้ยวเวลาอะไรเนี่ย มันจะไม่ค่อยคล่องครับ เนื่องจากว่ามันฝืดเนาะ ตอนขี่ก็จะรู้ครับ ขี่ ถ้าฉันขี่แล้วรถส่าย มีอาการส่ายเนาะ ตอนนี้เราก็มาถอดเลยครับ ถอด การที่จะปรับคอก็ต้องถอดชุดสีออกก่อนนะครับ รถนายแบบวันนี้ นางแบบวันนี้ก็ เป็นยามาฮ่าฟินนะครับ รถที่ใช้วิ่งงานประจำ ก็ใช้มา ปีกับอีก1 เดือนพอดีครับ อันนี้ก็มีอาการ คันนี้ก็เปลี่ยนไปหลายอย่างนะครับ เปลี่ยนโซ่สเตอร์ เปลี่ยนยาง น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนตามระยะ อุปกรณ์อย่างอื่นก็เปลี่ยนตามระยะครับ ใส่กรองอากาศ ใส่กรองน้ำมันเครื่อง เช็คตามระยะครับ ปัญหาที่นอกเหนือก็ เนี่ยครับ คอนี่ ฝืด จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เอาเข้าศูนย์ครับ เพราะว่า เราก็เป็นช่างอยู่แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องเอาเข้าศูนย์ ก่อนก็เคยเปิดร้านนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ เลิกกิจการไปแล้วครับ ก็มาทำรถ ตัวเองครับ ใช้งานเวลามีปัญหาก็ซ่อม แต่รถของตัวเองนี่นะครับ หรือบางทีอาจจะมีของเพื่อนมาให้ซ่อมบ้างครับ แต่ก็ไม่บ่อย แกะชุดสีด้านหน้าครับ ก็คือ เมื่อกี้ผมลืมบอกนะ ก็คลายน็อตชุดสี คลายตะกร้าออกไปแล้วก็น็อตชุดสีด้านข้าง ฝั่งละ4ตัวนะครับ แล้วด้านหน้าก็จะมีปลั๊ก ที่จะมาเป็นไฟเลี้ยวไฟหรี่ครับ ก็จะมีสายเดียวก็ถอด ออกง่ายๆครับ ยามาฮ่ารุ่นนี้ถอดง่ายครับ ชุดสีถอดไม่ยาก ผมว่าถอดง่ายกว่า ตระกูล เวฟ125นะ ปลาวาฬนี่ก็ค่อนข้างจะยากอยู่ เนื่องจากว่ามี ตัวปลาวาฬ ยกเว้นตัวใหม่ผมก็ยังไม่ได้จับนะครับ ตัวใหม่ไม่รู้ว่าถอดง่ายหรือเปล่า แต่ยามาฮ่านี่ รู้สึกว่าถอดง่ายมากเลย มันไม่ได้มีอะไรครับ มันเป็นชิ้นเดียวรวมกันไปเลย สามารถที่กระชากดึงออกมาได้เลย เนี่ยครับ เราก็จะเห็นน็อตมันจะอยู่ตรงนี้ครับ แต่ยามาฮ่าเขาจะทำยางมาหุ้มไว้เนาะ น็อตเขาก็จะมี2ตัว มีบนมีล่างเนาะ ลักษณะน็อตก็ เป็นมันจะเป็นร่องเป็นร่องสำหรับให้เราใช้ ไขควง ไปลงในร่องแล้วก็ตอกได้นะครับ ไขควงแบนใหญ่ๆหน่อยนะครับ แต่ตระกูล Honda เขาจะเป็นน็อต เบอร์ใหญ่ครับ ไม่ใช่ร่องแบบนี้เนาะ เป็นน็อตอีกอย่างหนึ่งของ Honda อันนี้ก็ตอกคลายออกนะครับ เพราะมันฝืดก็ต้องคลาย โดยการตอกดันไปทางด้านขวานะครับ ถ้ามองอย่างนี้ก็คือมองตามรูปมันก็จะเป็นด้านขวาเนาะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราไปยืนอยู่ข้างบนมันก็จะเป็นหมุนซ้ายนะครับ แต่ ผมพูดถึงการตอกนะครับ ตอก จากมุมกล้องตรงนี้ ตอกไปทางด้านขวาของมุมกล้องนะครับ ก็คือคลายออกนะครับ ตอกไปทางนี้คือคลายออก ถ้าตอกไปทางมุมกล้องด้านซ้ายที่ผมถ่ายนี่ก็คือ เข้านะครับให้มันตึง พอตอกแล้วเราก็หมุนดูครับว่ามันมีอิสระไหมมันตกร่องไหม ถ้ามันได้มันก็จะลื่นเลยนะครับเราก็จะ พอเรา กดท้ายรถขึ้นแล้วเราก็หมุนดูหมุนคอไปทางซ้ายทางขวา ถ้ามันได้นี่มันก็จะลื่นแบบไม่มีสะดุดเลยนะครับ ไม่มีอาการสะดุด ปัญหาส่วนหนึ่งที่ทำให้มันเกิดปัญหาได้นอกจากว่าใช้ไปนานๆ จระบีที่เขาทาไว้ตรง เม็ดลูกปืนในถ้วยคอ มันอาจจะปิ้นออกมานะครับ ทำให้ลูกปืนมันแห้งนะครับ ก็จะทำให้คอเราฝืดได้นะครับ ก็มีเจอเรื่อยๆครับแต่บางคันก็ไม่เจอนะ บางคันก็หลวมไปเลย บางคันก็ฝืดอย่างนี้ก็มีครับ ก็แปลกอยู่เหมือนกัน นี่นะครับ พอ หมุนซ้ายหมุนขวาจับแกนโช้คโยกดูครับไม่ให้มีเสียงนะครับ ไม่ใช่ว่าหลวมเกินก็ไม่ได้เหมือนกันครับ ถ้าหลวมเกินนี่ก็จะเกิดเสียงดังเนาะรำคาญ เวลาวิ่งไปก็ตกหลุมตกอะไรเนี่ยก็จะเสียงดัง เราต้องให้พอดีครับ ก็คือไม่ตึงจนเกินไปแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไป พอเช็คได้ที่แล้วก็ล็อกโดยการตอกน็อตตัวบนที่ผมตอกให้ดูเมื่อกี้นะครับ ตอกแค่น็อตตัวบนนะครับมันจะมีน็อต2ตัว ตัวบนนี่ก็คือการล็อกไม่ให้มันคลายตัวครับไม่ให้มันเคลื่อน แล้วก็ปิด แล้วก็เทสโดยการ โยก แต่ผมมั่นใจแล้วนะว่ามันได้ โยกถ้าไม่เกิดเสียงกึกกักกึกกักก็ใช้ได้แล้วครับ คอมีอิสระมีแบบ ไม่มีอาการตกร่องนะไม่มีการสะดุด โยกดูก็ไม่เกิดเสียงโยกดูหลายๆรอบนะครับ เท่านี้ก็ขับได้ คล่องแล้วครับสะดวกสบายไม่มีอาการทำให้เราเมื่อยล้าเนาะขับ ถ้าคอแข็งเกินไปมันก็จะ คอนโทรลรถมันก็ต้องเกร็งแขน ทำให้เราเมื่อยโดยเปล่าประโยชน์ พอได้ที่แล้วแล้วก็ประกอบเข้าไปเลยครับ ประกอบก็ง่ายครับ ประกอบ เสียบปลั๊กก่อนแล้วก็ประกอบเข้าไป ปลั๊กไฟอย่าลืมเสียบนะครับ ไม่ใช่ประกอบเข้าไปแล้ว อ้าวลืมเสียบ ปลั๊กไฟหรี่ไฟเลี้ยวด้านหน้า ไม่ติดอีกก็ต้องลำบากอีก แต่จริงๆก็โล่งอยู่นะครับ ใต้บังโคลน ไม่แน่ใจอาจผมยังไม่ได้ลองนะ อาจจะ ใช้มือล้วงไปเสียบได้หรือเปล่า น่าจะล้วงได้ครับ เพราะใต้คอมันค่อนข้างจะโล่งอยู่ เป็นรถที่รื้อง่ายไม่จุกจิกครับ รื้อง่ายถอดง่ายนะครับ แล้วก็จัดระเบียบเข้าร่องเข้ารอย ใส่ตะกร้าครับ กดชุดสีให้มันเข้าล็อก แล้วก็มาเริ่มใส่ตะกร้าประกอบกับ ท่านก็สามารถนำไปใช้กับทุกรุ่นนะครับ ใช้ได้กับทุกรุ่น อันนี้ก็เทสดูไฟซ้ายขวา คร่าวๆ ติดปกติก็ผ่าน ก็ใส่น็อตตะกร้า ใส่น็อตชุดสีปกติ สามารถนำไปทำไปปรับใช้กับเวฟก็ได้นะครับ หรือว่ารถตระกูล ยี่ห้ออื่น แต่ลักษณะการรื้อการทำก็จะแตกต่างกันนะครับ อย่างตระกูลที่เป็น แฮนด์จับโช้ค พวกตระกูลโซนิก พวกมีแผงคอพวกนั้นนะ แผงคอบนล่าง มันก็จะ มีขั้นตอนที่รื้อค่อนข้างจะ แตกต่างกันครับ แต่ว่าการปรับ ก็เหมือนกันครับ ปรับเข้าปรับออกเหมือนกันเลย ก็ใส่ตะกร้าเข้าไป ก็เป็นความรู้พื้นฐานง่ายๆนะครับ เอา กับ นำไปปรับใช้ ดูคลิปจบก็สามารถ ผมคิดว่า สามารถทำตามได้ง่ายๆนะครับ เราก็ไม่ต้องไปจ้างช่างเนาะ จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวครัวเรือนของเรา สิ่งไหนที่ทำได้ถ้าเราพอทำได้ก็ทำครับ ก็จะเป็นการประหยัดแล้วก็ฝึก บางท่านอาจจะ ชอบการทำงานช่างนะครับ ฝึกการทำงานช่างไปในตัว ถ้ามีรถของเราเองก็ลองทำตามในคลิปได้เลยครับ ก็ท้ายคลิปแล้วนะครับผม นี่ก็มาใส่น็อต น็อตก็จะมีข้างละ4ตัว เป็นเกลียวปล่อยทั้งหมดนะครับของ Yamaha Yamaha ก็ขึ้นชื่อเรื่องชุดสีนะครับ มีความแน่นหนาเนาะ ท่านที่ซื้อ ท่านที่ใช้ Yamaha มาก่อนก็จะรู้นะว่า Yamaha ชุดสีจะไม่ค่อยดังนะครับ ใช้แล้วไม่ค่อยดังรำคาญหู นะครับน็อตก็มี4ตัวถอด ประกอบง่ายๆนะครับ มีตัวนี้แล้วก็ตัวล่างสุดครับ ตอนประกอบผมใช้ไขควงขันเอานะครับ เนื่องจากว่า ใช้ ถ้าท่านที่ไม่มีสว่านมือก็ใช้ไขควงนี่ครับ ง่ายที่สุดแล้ว ไม่ต้อง ไปซื้ออะไรมาเพิ่มเติมเยอะแยะมากมาย เครื่องมือก็ ใช้ไม่เยอะครับ มีค้อนกับมีไขควงแบนตัวใหญ่ตัวหนึ่งก็ สามารถทำงานได้แล้ว แล้วก็มีไขควงแฉก ใช้เครื่องมือไม่เยอะด้วย ท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Songkran Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปดีๆออกมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากด้วยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ